ให้ใคร
แล้วนี่ก็ถึงแล้ว
ไม่แล้วพี่ฟัง
ฟัง
ไม่หนูรู้ให้พี่หยุดก่อนหนูรู้ว่าพี่อ่ะหนูเข้าใจพี่นะว่าพี่เงินหายอ่ะแต่การที่พี่จะโทรมาหาใครสักคนหนึ่งแล้วพี่จะบอกความว่าเป็นเขาอ่ะ
กูว่าโอนให้มึงแบบ900วันนั้น
แล้วดูสลิปก่อนเลยแล้วจะได้รู้ว่าวันไหนเนี่ยอ่ะเนี่ยชื่อตรงกันไหม หนูถ้าหนูไม่บริสุทธิ์ใจนะหนูไม่รับสายพี่หรอก
งงเลยค่ะเรื่องนี้คือทางฝั่งของพนักงานนวดเนี่ยเขาให้บริการลูกค้าผู้ชายคนหนึ่งที่มานวดเธอบอกว่าให้บริการกันอยู่ประมาณ2ครั้งค่านวดเนี่ย900บวกค่าบริการอีก200เป็น
ครับ
1,100 บาท
อืม
ลูกค้าบอกว่าโอนมาให้เนี่ยโอนผิดโอนมา 90,000 ขอให้เธอโอนคืนให้ด้วย
เดี๋ยวนะยอดเต็มๆคือ 1,100 แต่โอนมา
100
90,000
บอกโอนผิด
อุ้ย
คืนมาเธอก็บอกว่าขอดูสลิปหน่อยปรากฏสลิปปลายทางก็ไม่ใช่ชื่อของคุณหมอนวดคนนี้
ฮะ
เธอก็บอกว่าไม่ใช่ของเธอนี่เอางี้เพื่อความบริสุทธิ์ใจเธอก็เลยเอาสมุดบัญชีให้ดูไม่มียอดเข้า
ครับ
ถูกลูกค้าต่อว่าอีกว่าไปลบไอ้บรรทัดที่มีเงินเข้า 90,000 ไปใช่ไหม
มันลบกันได้ด้วยเหรอ
นี่โอ้โหเรื่องมันขยายไปถึงขั้นว่าไปแจ้งความกันเรียบร้อยต้องไปพิสูจน์กันแล้วนะคะไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยนะคะตอนที่ผู้ชายบุกเข้ามาเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยบุกเข้ามาคุยกับคุณหมอนวดในร้านแล้วก็มีการฉุดกระชากจะดึงไปโรงพักกันด้วยค่ะ
กูว่าโอนให้มึงแบบ900วันนั้นฟังดิ
แล้วก็ถึงบอกว่ามาหรือเปล่าล่ะเอาเลขบัญชีที่พี่โอนก่อน
วันนั้น
เอาเลขบัญชีที่พี่โอนมาให้หนูก่อน อันแรกเลย
ก็ดูในรูปอ่ะ
ดูสลิปก่อนเลยแล้วจะได้รู้ว่าวันไหนเนี่ยอ่ะเนี่ยชื่อตรงกันไหม หนูถ้าหนูไม่บริสุทธิ์ใจนะหนูไม่รับสายพี่หรอกพี่โอนให้ใคร
แล้วนี่ก็ถึงแล้ว
ไม่แล้วพี่ฟัง
ฟังดิ
ไม่หนูรู้ให้พี่หยุดก่อนหนูรู้ว่าพี่อ่ะหนูเข้าใจพี่นะว่าพี่เงินหายอ่ะแต่การที่พี่จะโทรมาหาใครสักคนหนึ่งแล้วพี่จะบอกความว่าเป็นเขาอ่ะพี่โทรมาด่าเลย
ไม่เอาคำพูดเลย
เดี๋ยวแจ้งตำรวจ
มึงไปแจ้งมาเอาคนที่กลับกะหรี่เนี่ยมา
นี่
โอ้โห
ดึ งจนเห็นไหมคะโทรศัพท์ที่เธอถืออยู่ตกพื้นหน้าจอแตก
ไอช็อตสุดท้ายเลยเนี่ย
ใช่แล้วเธอคว้ากระเป๋านะเดินตามออกไปคือเอาเลยไปคุยที่โรงพักเพราะเธอก็ยินดีจะพิสูจน์นะคะทางฝั่งของผู้นวดก็คือคุณธิตารีฝ่ายหญิงนะคะที่ไปแจ้งความที่สน.ดอนเมืองเรียบร้อยแล้วช่วงสายที่ผ่านมานี่เองนะ
โอ้ อืม ครับ
น้องเบ็ตตี้เนี่ยตามไปคุยกับคุณธิตารีบอกว่าลูกค้าเนี่ยผู้ชายที่มาเนี่ยชื่อว่านายจิตติให้บริการกันมา2ครั้งทุกครั้งก็คือชำระค่าบริการด้วยการโอนจ่ายครั้งล่าสุดที่มีการโอนจ่ายเงินกันก็คือ2ธันวาคม
นี่
โอนมาตอน 4:30 นะคะค่านวด900บวกค่าบริการเป็น 1,100 บาท
ครับ
จากนั้นวันที่7ธันวาคมช่วงสายๆตัวนายจิตติเนี่ยไปโอนเงิน 90,000 บาท ออกจากบัญชีตัวเอง
ฮะ
โอนไปให้ใครก็ไม่รู้นะคะแล้วพอวันที่10ก็พยายามโทรไลน์มาหาคุณถิตารีด่าก่อนเลยโทรมาถึงด่าเลยแล้วก็บอกว่าเมื่อวานโอนเงินผิดไปโอนคืนมาด้วย
อืม ครับ
คุณถิตารีก็เลยบอกว่าพี่ส่งสลิปมาให้ดูหน่อยได้ไหม
ว่าพี่โอนไปให้ใคร
ใช่เขาส่งสลิปมาให้ดูทางไลน์จริงๆมีภาพไลน์ นะคะที่ส่งสลิปมาให้นะขอดูภาพหน่อย
เอาสลิปขึ้นมาหน่อย
ครั้งที่ 2 เนี่ย
เป็นสลิปของธนาคาร
เขา มานัดกับหนูเนี่ยล่าสุดก็คือวันที่ 2 ธันวาคม
นะส่งขึ้นมา แล้วเธอก็ดูรายละเอียดในสลิปนั้นมันจะมีชื่อผู้รับเงินใช่ไหมคะบัญชีปลายทาง
เขาก็เหมือนแบบโอนเงินมาให้หนูค่ะ
นี่
เนี่ยนางสาวสุภาวดีโอนจากนายจิตติไปยังบัญชีของนางสาวสุภาวดี 90,000 บาทจริงๆ
อ้อ
โอนไปวันที่7ธันวาคมตอน 9:20 ถิตารี
ส่วนผู้เสียหายชื่อ คุยคนละคน
เธอก็บอกไม่ใช่บัญชีเธอไง
อืม
เธอไม่ได้รับเงิน 90,000 นี้พี่ก็ไปตามหากับสุภาวดีสิ
ฮะ
ปรากฏว่าคู่กรณีบอกว่านี่กำลังแจ้งความนะว่าคุณถิตารีไม่ยอมคืนเงิน คุณถิตารีก็งงสิบอกเฮ้ยก็บัญชีปลายทางมันไม่ใช่นะคะแล้วก็บอกว่าให้เปิดกล้องวิดีโอคอลเธอก็เปิดกล้องแล้วเห็นหน้ากันตอนแรกที่คุยอะนะ
อืม ครับ
อีกฝั่งเหมือนจะอยู่โรงพักจริงๆเธอก็พยายามยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเธอพยายามเอา statement มาให้ดูเลยว่าไอ้ลำดับรายการเงินเข้าออกบัญชีเป็นยังไงมันก็ไม่มียอดเงินเข้า 90,000 บาทจริงๆแต่ฝั่งของลูกค้านายจิตติก็ยังกล่าวหาเธออยู่ดี
อืม
เนี่ยเธอเทียบให้ดูเลยว่าถ้าเธอชื่อถิตารีเธอจะไปเปิดบัญชีชื่อสุภาวดีได้ยังไง
ฉันไม่ใช่สุภาวดี
เธอได้แต่บอกอย่างนี้ผลสุดท้ายคู่กรณีก็คือลูกค้าเนี่ยบุกมาหาเธอนะคะถึงร้านนวด
ครับ
แล้วก็กลายเป็นภาพคลิปเหตุการณ์ที่ได้เห็นนั้นเธอยืนยันว่าเดี๋ยวเธอจะแจ้งความกลับด้วยนะคะ
เขาก็พยายามปักปำว่าหนูอะเอาไป หนูก็เลยขอสลิปเขา แล้วในระหว่างที่รอสลิปอะค่ะเขาก็เลยบอกให้หนูเนี่ยแสดงความบริสุทธิ์ใจก็คือ เปิดกล้องวิดีโอคอล แล้วเขาก็มีการเอาวิดีโอคอลเนี่ยเหมือนยื่นให้ตำรวจดูอะค่ะ ว่าเนี่ยเขาก็พูดว่าเนี่ยคนนี้แหละเอาเงินผมไป แล้วหนูก็เลยงงว่าอ้าวหนูไปเอาเงินเขาตอนไหนหนูก็พยายามบอกว่าพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าหนูจะแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาททันทีถ้าในสลิปไม่ใช่ชื่อหนู แล้วเขาก็มีการเปิดสลิปขึ้นมาให้ดูค่ะ แล้วหนูก็เลยบอกว่าชื่อคนละชื่อเลยพี่เขาบอกว่า หนูอ่ะได้ทำการทำลายหลักฐานลบยอด 90,000 ออกไป ซึ่งมันทำไม่ได้อะพี่ก็คือเนี่ยหลังจากเนี้ยค่ะพอเอา statement ให้เขาดูปุ๊บเขาบอกว่าหนูได้มีการลบหนูบอกหนูไม่ได้ลบเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะชกหน้าหนู แล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งที่เป็นคนยืนอ่ะเขาบอกว่าช่วยพูดกันดีๆได้ไหมหนูว่าจะหายโกรธเลยพี่ถ้าเขาอ่ะทักมาในตอนเช้าว่า พี่ขอโทษนะเมื่อวานเงินพี่หายพี่ก็เลยอารมณ์หงุดหงิดอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ค่ะ เขาทักมาแล้วก็ส่งไอ้สลิปยอด 90,000 มาให้หนูอะพี่
ลำดับเหตุการณ์ในอีกรอบหนึ่งนะคะไทม์ไลน์ของเหตุการณ์นี้ก็คือ 2 ธันวาคมนายจิตติโอนเงินค่านวดรวมค่าบริการให้คุณธิตารีจริง 1,100 บาทอันนี้ให้บริการจริงและโอนเงินมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแต่พอ
ครับ
7 ธันวาคมจิตติโอนเงินไปให้ใครก็ไม่รู้ที่ชื่อสุภาวดีเนี่ย 90,000 บาทแล้ว 10 ธันวาคมก็ค่อยมากล่าวหาคุณธิตารีว่ารับโอนเงินจากเขาไป 90,000โอนเกินค่าบริการโอนคืนมาด้วย
อืม ครับ
นะคะนี่คือลำดับเหตุการณ์ที่ทำให้คุณธิตารีงงมากแล้วถูกฝั่งของนายจิตติบอกว่าแจ้งความแล้วด้วยว่าเธอไม่ยอมคืนเงินอ้างว่าไปแจ้งความที่สภ.คูคต
เออ
ในขณะที่คุณธิจารีไม่รู้แล้วแหละเธอแจ้งความเหมือนกันที่สน.ดอนเมืองเธอเดือดร้อนมากเธอบอกตัวตอนนี้เธอมีเงินติดตัวอยู่แค่ 1,700 บาท
ครับ
และ 90,000 อยู่ไหน
อืม
นะคะแถมคู่กรณีทำโทรศัพท์พังหน้าจอแตกเธอต้องเอาไปซ่อมโดยเงินที่เอาไปซ่อมโทรศัพท์คือเงินที่จะใช้จ่ายค่าน้ำก็เลยไม่ได้จ่ายค่าน้ำตอนนี้ห้องเช่าที่เธอดูถูกตัดน้ำไปแล้วนะคะ
ครับอะ